สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กุดนาแซงครับ กุดนาแซงตั้งอยู่ที่บ้านนายาว ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นครับ กุดนาแซงเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ กุดนาแซงของเรานี่มีทั้งเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับ มีทั้งสัตว์น้ำ มีปลากุ้งหอยปูปลา และก็ รอบสระนะครับ จะมีบัวหลวงเต็มไปเบิดเลยครับ ครับผมก็อยากถามแม่ว่าประวัติความเป็นมาของกุดนาแซงนี่ครับมันเป็นมาจั่งใดแหน่ครับ
ประวัติแม่เกิดมาแม่ก็เห็นโลดเนาะแม่ก็บ่รู้จักคือกัน แม่เกิดมาของแม่ของแม่เกิดมาเพิ่นก็เห็นเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็เห็นแล้วบัดนี้ เพิ่นก็พากัน เห็นก็เกี่ยวกับนี่ล่ะมาหาปูหาปลาจั่งซี้ล่ะก็เป็นแบบจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นหั้งบ่ทันได้แต่กี้บัวมันก็บ่หลายปานนี้มันบ่มีบัวมันทันสิมีแต่น้ำบ่เพิ่นมีแหนมีหยังปานนี้ดอก
ครับ
เออ มันเป็นป่าเป็นหยังอยู่จั่งซี้ เพิ่นทันได้ขุดลอก
ครับ
มันเป็นหนองเก่า
ครับบัดนี้ก็เลยพากันมาเฮ็ดให้เป็นหนองติครับ
เพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอกมันก็เป็นหนอง2,000 3,000ไร่แต่ใด เป็นหนองกุนแซงนี่2-3,000ไร่พุ่นเดะนี่
ครับ
บัดนี้ก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นมาไต่ด่างหาปูหาปลาอยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นก็ได้กะเทียน้ำมาแหน่สิเพิ่นก็มาหว่านแหบ้านอื่นเพิ่นก็มากันหน้าน้ำเดือน11 12น้ำมาเพิ่นก็มาหว่านแหหว่านหยังกัน บ่อื่นได้อยู่ได้กินดอกอยู่ในหนองเฮาน่ะ
ครับ
ก็แนวใดมันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะผู้เพิ่นมาเก็บบัวขายมาเก็บหอยขาย หาปลาขายแหน่ทุกปลามีทุกประเภท
ครับ
อยู่ในหนองของเฮานี่ มันก็คันผู้ใดเพิ่นก็มา หาปลาหาหยังเต็มอยู่แต่น่ะพายเรือพายหยังเล่นอยู่นี่ล่ะหนองสูบน้ำใส่ข้าวเฮ็ดข้าวนาปัง เพิ่นก็เฮ็ดข้าวนาปังนาหยังนี่ล่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดนาปังหนองสูบน้ำสองเครื่อง
ครับ
น้ำประปาบ้านโคก ตำบลบ้านโคกอันนี้ล่ะสายมันเพิ่นก็ได้ใช้น้ำหนองกุนแซงนี่คือกัน แล้วก็สูบน้ำใส่ข้าวใส่หยังไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ อันนี้แม่เองก็ได้ใช้น้ำจากหม้องนี้แม่นบ่ครับ
แม่นได้ใช้น้ำจากนี่ล่ะ ได้ใช้น้ำกุดนาแซงหม้องนี้ล่ะ ที่แต่กี้มันเป็นน้ำประปาเก่าบ่ทันได้ไปใช้น้ำประปาในภูมิภาคในเมืองเพิ่นมาช่วยนี่ก็ได้ใช้น้ำตัวนี้ล่ะ เอาขึ้นไปเทิงใช้หมู่บ้านบัดนี้เพิ่นก็เลยได้มาเปลี่ยนน้ำประปานำกันได้ใช้นำกันนี่ล่ะนี่กับบ้านโคกนี่ล่ะ
ครับ
เรื่องของมันก็ได้หลายอย่างผลประโยชน์หลายอย่างอยู่หนองกุดนาแซง
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดพวกกลุ่มโอท็อปโอเทปเพิ่นก็มาการท่องเที่ยวกุดนาแซงนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดบัดนี้พอดีกับมันก็มาคาโควิดจั่งซี้ล่ะมันก็เลยเพิ่นก็เลยหยุดไปก่อนมันก็เลยมาเฮ็ดบ่ได้
ครับ
ก็เลยหยุดพวกแม่ก็ปลูกผักปลูกหมี่กินอยู่นี่ล่ะ ก็พอได้ขายได้หยังปลูกได้กินปลูกพอได้กินบ่ได้ขายได้หยังดอก
ครับ ครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
จ้า
พี่น้องจะมาหาตกเบ็ดตกปลาลูกหลานจะมาท่องเที่ยวนี่สถานท่องเที่ยวก็ต้องมาหากินหาอยากไปเลย
ครับผม
เรามาหาไม่หาอย่าหากิน
อืม
คือเราไม่หวง มาจากบ้านจาจากขอนแก่นจากในประเทศไทยมาหากินเลย
ครับ
พี่น้องอยากให้พี่น้องมาทุกจังหวัด อยากพี่น้องภาคใต้มาด้วย
ครับ
มาเที่ยวภาคใต้ภาคอีสานหน่อยมาตกเบ็ดตกปลาหน่อย
ครับ
เนาะ
ครับผม
มาหากินภาคอีสานหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าไฮปาร์คภาคอีสานเนี่ยโคโพชัยเนี่ย
ทำไมต้องทำสารคดีเกี่ยวกับกุดนาแซงอะครับ
เป็นเพราะว่าซุมื้อนี้มันเกิดภัยแล้งใน หลาย ๆ พื้นที่เด้อครับ เพราะว่าที่พวกผมเลือกที่สิมาเฮ็ดใน กุดนาแซงเนี่ย เพราะว่ามันเพิ่งสิมาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกุดนาแซงใน อำเภอโคกโพธิ์ชัยของเราก็คือบ้านนายาวนี่เองครับ
อืมครับ แล้วทำไมไม่ทำที่ที่มันมีชื่อเสียงมากกว่านี้ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดหม้องที่มีชื่อเสียงหลายคนรู้จักแล้ว คนก็สิบ่รู้จักมาหันมาอนุรักษ์หม้องที่มันแบบว่าบ่มีคนรู้จัก ซึ่งถ้าเกิดแบบว่าตรงนั้นน่ะที่บ่มีคนรู้จักอยู่แล้ว มันก็เฮ็ดที่เห็นแบบว่า สถานที่ตรงนั้นสาบสูญไป หรือว่า จั่งซี้แทนที่สิ หลายๆทีมอาจสิแบบเลือกที่สิทำสารคดีเกี่ยวกับ วัดหรือว่าตรงที่เป็นแหล่งวัฒนธรรมต่างๆจั่งซี้แต่กับเราก็มีแบบแหล่งท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมที่แบบว่า เฮ็ดให้เราแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบมีอยู่มีกินของชาวบ้านแถวนี้ของพวกเราครับ ก็คือว่าเราก็เคยแบบว่าไปศึกษามาว่ามีบางพื้นที่เนี่ยครับว่า เพิ่นจำกัดกับการใช้น้ำ คือแบบว่าบางหมู่บ้านจั่งซี้เพิ่นก็สิมีนโยบายแบบว่าการใช้น้ำเป็นเวลาแบบว่า บางเทื่อก็เปิดบ่เกินทุ่มหนึ่งสองทุ่มจั่งซี้ซึ่งมันอาจทำให้เราการแบบใช้น้ำบ่เป็นอิสระ ซึ่งเราแบบเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่เรามีกุดนาแซงอยู่ตรงในพื้นที่นี้แล้วสามารถเฮ็ดให้เราใช้น้ำได้ตลอดเวลาครับ ก็อยากให้ทุกๆคนหันมาอนุรักษ์น้ำนะครับบ่แม่นว่าแค่อาจจะเป็นคนในพื้นที่แถวๆกุดนาแซงนี้ก็เป็นทุกๆพื้นที่ครับหันมาอนุรักษ์น้ำช่วยกันครับ